กำลังอยู่กับนักแสดง
ค่ะ
ในละครเรื่องตะวันทอแสงน้องใหม่ดาวิกาก็เป็นนางเอกนะครับธรรมดาเราเห็นเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนางเอกเจ้าน้ำตานะเรื่องนี้จะไม่ค่อยเจ้าน้ำตาเท่าไหร่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ เรื่องนี้เป็นแนวไหนคะใช่ค่ะ
จะออกแนวแบบว่าเขาจะ
ลุยๆหน่อย
ลุยๆหน่อยลุยๆหน่อยเป็น
มัณฑนากร
มัณฑนากรเหมือนสถาปนิกตกแต่งภายในว่าอย่างนั้นเถอะแต่ตัวจริงนี่เขาบอกว่าออกแนวโกโก้นะใช่ไหมพี่หยกพี่หยก
เป็นไงคะ เหรอตัวจริงโกโก้ยังไงคะ
เต้นเป็นลิงเลยอะ เต้นเหมือนลิงคือ
Confirm ครับ
เป็นลิงเลยเหรอ
บอกก่อน บอกก่อนว่าหยกกับน้องใหม่คือเข้าฉากด้วยกันแล้วน้องใหม่เนี่ยจะเป็นคนแบบในเรื่องพูดเนิบๆหน่อยเวลาเราคุยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะแบบพูดอย่างที่เขาพูดเลยช้าๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พอนั้นเรื่องปิดกล้อง
ฮะ เออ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  เออ เออ
จับไมค์ได้ให้เต้นให้โอ้ยหนู
ครับ
ไม่ไม่
แบบ เป็นมุมที่เราไม่เคยเห็นน่ะ
แปลงร่าง
เหรอ
เป็นยังไงเป็นยังไง
ก็เป็นมุมที่น่าชื่นชมเต้นเป็นลิงเลยอ่ะ
เหรอคะ
<laughs> สนุกสนานมาก
ใช่ก็ดูเป็นเด็กซนๆน่ารักใช่
เห็นบอกสนุกสนานมากเลย ผิดภาพลักษณ์
เต้นเต็มที่หมดภาพลักษณ์นางเอกเจ้าน้ำตาไปเลย
เออ
ป๋าเดี๋ยวมีภาพมาให้ดู
เออ
วันนี้ปิดกล้องเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ไปดูซะหน่อย
โสดแล้วค่ะโสดไม่เกี้ยโสดแบบตั้งใจเอ็นแล้วทำไมดูฉันก็ยังไฟไฟไฟโสดแล้วค่ะเป็นไงคะมี
เอาละครับหลังจากเราทำงานกันมา 6 เดือนนะครับผมนี่ก็เป็นวันที่เราเลี้ยงปิดกล้องกัน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศโดยรวมกันดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
เอะอะอะไรก็ทำคู่คงจะคิดว่าเอาอยู่เลิกปะเลิกปะอ้าวอ้าวก็เอาดิแน่
เอาละฮะตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กับผู้กำกับนะครับละครเรื่องตะวันทอแสงนั่นคือพี่ปลาพีรพลนั่นเองนะครับว่า
ดีใจฮะที่มาเจอน้องบิ๊กฮะซึ่งมีประสบการณ์การแสดงสูงส่งมา จากภาพยนตร์แล้วซึ่งเขาเล่นมาหลายเรื่องครับ
พอมันเจอละครครับ ผมว่ายากกว่าข้อสอบเอ็นทรานซ์นี่ครับผม ยากมาก
เราเล่นละครเรื่องแรกเราต้องทำให้ดีที่สุดนะเว้ยเราต้องตั้งใจอะไรเงี้ยครับพี่ แล้วก็เหมือนเดิมอย่างเงี้ยเราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยบิ๊กเฮ้ยเอาหน่อยดิวะเฮ้ยลุยดิวะมึงต้องทำได้มึงต้องทำได้อย่านอนนะเว้ยเพราะนอนแล้วมันจะหน้าบวมตาบวม แล้วมันก็นอนฮะ แล้วมันบอกผมว่ามันไม่ได้นอนแต่ว่าพอเอียงหน้ามันเนี่ยหน้าเป็นรอยเสืออยู่
ขอสามคำค่ะตะวันทอแสงโดมปกรณ์ลำว่า
หล่อมากครับ
น้องใหม่มา
ตอนนี้นะครับบรรยากาศสนุกสนานมากเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับหลาย ๆ คนอาจจะเคยเห็นลีลาของน้องใหม่ดาวิกาในจอเนี่ยดูแบบร้องไห้ ดูนิ่ง ๆ ดูแบบเศร้า ๆ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าจริง ๆ แล้วลีลาการเต้นการแดนซ์ของน้องใหม่เนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูครับ สุดยอด
โสดแล้วค่ะโสดไม่เกียโสดแบบตั้งใจเอ็นแล้วทำไมดูฉันก็ยังไฟไฟไฟโสดแล้วค่ะเป็นไงคะมีใครเสียใจ ที่ฉันมึงละที่ฉันมึงละอย่าใครใครใครโสดแล้วค่ะโสดไม่เกียโสดแบบตั้งใจเอ็นแล้วทำไมดูฉันก็ยัง
เราลุยกันมา 6 เดือนก็ถือว่าก็หนักพอดูไอ้เหนื่อยยัง
ไม่ หายเหนื่อยแล้วค่ะหายเหนื่อยตั้งแต่วันแรกที่ออนเลย
ใช่ไหม จะเข้ามา และเป็นดังตะวันส่องใจดวงนี้ให้ฉัน
รู้สึกว่าจะสนุกที่สุดนะ
สนุกสนานสนุกสนานนะ
รู้สึกว่าสนุกที่สุดในงานนะคนนั้นนะ
เอ อเนาะ
แต่งตัวมาดูกันลุยเลยว่างั้นเถอะ
เต็มที่เต็มที่
แต่งออกคาราบาวมาเลยอ่ะ แต่งคาราบาวมาเลยอ่ะ
จริงๆมันมีเต้นแรงกว่านี้นะแต่เขาไม่ได้จับแน่เลยอะ
เขากำลังคิดเขากำลังคิด
ท่านผู้ชมครับที่เห็นเมื่อสักครู่ก็เป็นบรรยากาศงานเลี้ยงปิดกล้องนะ